สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะสัสซีรีเดวิทยาพรเลขที่ ยี่สิบเก้า ห้อง สามสิบเก้า วันนี้จะมาโชว์ฝีไม้ลายมือมวยลายเอ้ยฝีไม้ลายมือมวยใจอ๊ะไม่ใช่นะคะฝีไม้ลายมือมวยไทย ซึ่งแน่นอนว่า เอ้ยก็เราเล่นอีกแล้วแหละค่ะ ไม่ได้มาเล่นมวยให้ดู แต่ถ้าดูหน้าเราตลอดห้านาทีเนี่ยคงน่าเบื่อน่าดู ก็จะพาไปดูนะคะว่าของจริงเนี่ยเขาเล่นกันยังไงไม่พูดทำทำเพลงไปดูกันเลยค่ะซัสซีดียี่สิบเก้าสิบเก้าจะไว้ขึ้นใจนะคะ ไปค่ะ
แฟนๆได้เสียวกันตั้งแต่คู่แรกมาถึงคู่นี้ แชมป์ของราชดำเนินถึงแม้ว่าเขายังไม่ ก้าวไปถึงตำแหน่งยอดมวยแต่ว่า
ครับแล้วก็เป็นนักชกไทยปะทะต่างชาติครับเตะซ้ายโอ้โหนี่ครับ
มวยไทยนะคะเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมไทยที่เชื่อว่าคนไทยทุกคนเนี่ยต่างก็รู้จักกันเป็นอย่างดี เนื่องจากเป็นศิลปะการต่อสู้อันเป็นเอกลักษณ์ของชาติมาอย่างยาวนาน ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยชาติไทยปรากฏศิลปะการต่อสู้ชนิดนี้แทบทุกทั่วภูมิภาคเลยนะคะ โดยชื่อเรียกก็จะต่างกันออกไปอย่างเช่นเอ่อมวยไชยาของทางภาคใต้ มวยโคราชของทางภาคอีสาน หรือยังไงทุกคนก็คงจะคุ้นหูกับยอดนักมวยไทยชื่อดังอย่างเช่น สมรักคำสิงห์ บัวขาว หรือตำนานที่ไม่น่าจะมีลมหายใจแล้วอย่างขนมต้มนะคะ เนื่องด้วยมวยไทยเนี่ยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เป็นทั้งการต่อสู้ป้องกันตัวแล้วก็กีฬา เลยไม่มีการปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าเกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยใด แต่ถือว่ามวยไทยเนี่ยเป็นศิลปะการต่อสู้ของไทย เช่นเดียวกับกังฟูของจีนหรือยูโดและคาราเต้ของญี่ปุ่น แต่การพัฒนามวยไทยเป็นการกีฬาต่อสู้ป้องกันตัวครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากสมัยรัชกาลที่ หก มวยไทยได้พัฒนามากขึ้นโดยมีการชกมวยแบบสวมมวยชกและนับคะแนนแพ้ชนะ เป็นต้น ค่ายมวยมีการเกิดขึ้นหลายแห่งและมีนักมวยหลายคนที่มีชื่อเสียง และมีการตั้งสนามมวยในที่ดินของตนเองเพื่อนำรายได้จากการชกมวยไปบำรุงกิจทหารเช่นกัน ต่อมาเมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง การแข่งขันชกมวยจึงหยุดไป หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงเนี่ย การแข่งขันชกมวยไทยได้เฟื่องฟูขึ้นอีกครั้ง เพราะว่าประชาชนนั้นสนใจ ต่อมากีฬามวยไทยมีการพัฒนาจนก่อตั้งเป็นสมาคมมวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ซึ่งกำหนดให้การชกมวยไทยเนี่ยต้องมีเครื่องป้องกันอันตราย เพื่อให้นักมวยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยเดินทางเข้ามาแข่งขันมากขึ้นในแต่ละปี แล้วก็มีการถ่ายทอดทางโทรทัศน์มากขึ้นด้วย ในต่างจังหวัดเองเวทีมวยก็เกิดขึ้นหลายแห่ง เปิดโอกาสให้นักมวยที่มีฝีมือจากต่างจังหวัดเดินทางเข้ามาชกมวยในกรุงเทพมากยิ่งขึ้น มวยไทยเองปีนี้ก็มีอีกหนึ่งข่าวดีนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยได้รับการบรรจุเป็นชนิดกีฬาในการแข่งขัน European Games สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจัดที่ประเทศโปแลนด์เป็นครั้งแรก สะท้อนความนิยมของมวยไทยในระดับสากล แล้วก็เป็นความก้าวหน้าสำคัญในการผลักดันมวยไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศค่ะ ปัจจุบันมวยไทยเองก็ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ มีการจัดการแข่งขันมวยไทยในระดับอาชีพ โดยการควบคุมของสภามวยไทยโลก หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ World Boxing Council มวยไทยค่ะ นับว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆค่ะ
สำหรับแผนในการขับเคลื่อนมวยไทยเพื่อมีการสร้างมูลค่า สร้างงานแล้วก็สร้างรายได้กับคนไทยในประเทศ รวมถึงพัฒนาศิลปะมวยไทย ซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้ประจำชาติไทยเนี่ยไปสู่ระดับสากลในอนาคตนะคะ ก็มีการออกมาบอกว่าจะมีการสร้างแพลตฟอร์มที่ครอบคลุมกิจกรรมที่เกี่ยวกับมวยไทยไว้ทั้งหมด เช่นเรื่องของการเรียนการสอนมวยไทย การฝึกและการแข่งขันมวยไทยที่อยู่ของสนามมวย ตำรามวยไทย หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับมวยไทยนะคะ ที่เราคงเห็นว่ามันมีขายอยู่ทั่วไป แล้วคนก็ซื้อมาใส่กันเป็นของฝากเป็นอะไรกันเยอะแยะเลยนะคะ ตลอดจนถึงการใช้ศิลปะมวยไทยเองเนี่ยในการสร้างสุขภาพที่ดีในการออกกำลังกายกับผู้สูงอายุด้วย ซึ่งก็เหมาะสมกับสภาพสังคมในอนาคตที่จะเป็นสภาพสังคมผู้สูงอายุนะคะ พร้อมเสนอให้มีการเรียนการสอนมวยไทยให้เด็กทุกโรงเรียนเป็นเหมือนกีฬาชนิดหนึ่ง
อดีตนักมวย นะคะซึ่งเขาสามารถผลักดันมวยไทยเข้าไปเป็นหนึ่งในวิชาเลือกของเด็กๆใน ห้า โรงเรียนของเทศบาลเมืองแกมเปเล่ของฟินแลนด์ได้สำเร็จค่ะ ธีรพงษ์จินดาพรหรือที่วงการหมัดมวยรู้จักเขาดีในชื่อของเจ้าสมุทรเกียรติช่องเขา เป็นอดีตนักมวยไทยจากทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เขาผ่านมาแล้วทั้งเวทีลุมพินีและราชดำเนิน แม้ต้องยุติเส้นทางนักมวยไทยอาชีพเร็วกว่าคนอื่น แต่ก็ทำให้เขาได้พบรักกับนอร่าภรรยาสาวชาวฟินแลนด์ และย้ายไปอาศัยในเมืองแกมเปเล่ในฟินแลนด์ค่ะ ทำให้เจ้าสมุทรมีโอกาสได้เผยแพร่มวยไทยจากการตั้งค่ายมวยที่นั่น และทำให้มวยไทยเข้าไปมีอิทธิพลอย่างมากสำหรับเยาวชนในเมืองแห่งนี้นะคะ เพราะว่าสามารถผลักดันมวยไทยเข้าไปอยู่ในหลักสูตรการศึกษาของโรงเรียนในเมืองนี้ถึง ห้า โรงเรียนด้วยกันค่ะ
ก็ถือว่ามวยไทยเนี่ยเป็นอีกวัฒนธรรมหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่ควรรักษาไว้อย่างยิ่งนะคะสำหรับหนูเองก็เห็นด้วยที่เราจะร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์นี้ แล้วก็เผยแพร่ออกไปไปยังสู่โลกนี้นะคะ เพราะว่ามวยไทยเป็น อะไรที่เรียกได้ว่ามีเสน่ห์แล้วก็น่าสนใจมากๆค่ะ และนี่คือสื่อวิดีทัศน์ผสม motion graphic เผยแพร่เรื่องวัฒนธรรมไทย มวยไทยนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความเคารพในความหลากหลายในสังคม รวมถึงได้รู้จักกับมวยไทยมากขึ้นนะคะ ว่าความเป็นมามันเป็นอย่างไร แล้วก็มันน่าสนใจมากแค่ไหนนะคะ หวังว่าคุณเนี่ยจะเปิดใจมากขึ้น แล้วก็ติดตามรับชมรวมถึงสนับสนุนวงการมวยของประเทศไทยให้ดังไปสู่ต่างโลกมากกว่านี้อีกนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ